สวัสดีค่ะ เรามาทำเมนูมื้อเช้านะคะ ตั้งหม้อไว้ก่อนนะคะ เราจะทำเมนูอะไร เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอ้ ดอกไม้กำลังบานนะคะ มะละกอกำลังสุกนะคะ อุ้ย แมงลักงามขนาดเลยนะ แมงลักนี่ดูสิ แมงลักงามขนาด อุ้ย ต้นเล็กต้นน้อยมันเกิดขึ้นมาเลยนะคะนี่ อุ้ย ถ้าเรามีต้นใหญ่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะ ต้นเล็กต้นน้อย เมล็ดของมันหล่นลงไปมันก็ขึ้นมานะคะ อุ้ย กล้วยที่แม่ดาปลูกไว้นี่ เริ่มงามแล้วค่ะ FC อันนี้คือกล้วยไข่นะคะ FC กล้วยไข่นะคะ ลูกใหญ่ลูกโตนะคะ งามแล้ว อู้ นี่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  แม่ดามาเก็บผักบุ้งยอดขาวนะคะ งามขนาด งามคัก งามคัก วันนี้จะทำกับข้าวก่อนนะ ป๊าด ต้นกระเจี๊ยบ อุ้ย ยอดงามแท้ นี่ ผักบุ้ง โอ้ย งาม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  ผักบุ้งยอดขาวนะ FC ผัด เราต้องเด็ดนะ มันจะได้แตก เอ้า กล้วยที่เราปลูกไว้งามแล้ว กินกับส้มตำเนาะ FC ผักบุ้งยอดขาวงามแท้ งามหลาย งามหลาย กล้วยก็งาม ตรงนี้อีก งามกะด้อ พอแล้ว อีกหน่อยพอกระเจี๊ยบเป็นหมากนะคะ เราก็ได้เก็บกระเจี๊ยบไปลวกเนาะ อุ้ย กำลังเป็นหมากเลยนะคะ FC น้ำกำลังเดือดเดือด นี่ ไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวกินไม่หมด ยอดขาวๆ พอลงน้ำเดือดเดือดเขียวเลยนะคะ FC อุ้ย น่ากินมากเลย ถ้าทำเยอะกว่านี้ก็กินไม่หมดเนาะ เอาแค่นี้แหละค่ะ หนึ่งกำมือ กำลังอร่อย สุกแล้วค่ะ ทำกับข้าวค่ะ โอ้ย กระเด็น ป่นปูค่ะ กินกับลวกผัก ช่วยหน่อย เอ้า ลืมทรพี ลืมทัพพี เดี๋ยวเราต้องใส่ผักด้วยนะ นี่ เราไม่มี เรามีใบสะระแหน่ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ FC ใส่หอมๆ ป่นปูป่นปลาค่ะ ใส่นี่แหละค่ะ หอมที่เรามี แล้วก็ใส่หอมแดงลงไป เราไม่มีต้นหอมเราก็ใส่หอมแดงลงไป ความจริงแม่ดาซื้อมาปลูกนะเนี่ย หอมแดง เราเอาครึ่งเดียว ครึ่งหนึ่งเราก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ทอดใส่ไข่ก็ได้นะ ใบสะระแหน่ลงไป อุ้ย หอม หอมมากเลย เหมือนซุปมะเขือ นี่ ลึบ อุ้ย หอมมากเลย เติมน้ำลงไปนะ นั่น เสร็จแล้ว ป่นแล้วต้องมีน้ำนะ แล้วก็ผักของเรา นี่ไง ถ้าเรามีมะเขือพวงเนาะ ยอดมะระนะ อร่อยเลย กิน สุดยอดของความอร่อย ที่เหลือเราก็เป็นผักกับได้ มา กินข้าว กินข้าวค่ะ อร่อย อร่อย กินเลย ไม่ยุ่งยาก มีกับข้าว เกือบจะไม่ได้กินแล้วเนาะ ผักปลอดสาร ถ้ามีอะไรนะ มีมะเขือพวง ล้างไว้แล้วล่ะ แต่ว่ากลัวมันมีฝุ่น อร่อยสุดยอด ใบสะระแหน่ก็งามงาม ค่ะ อร่อย ผักชีใบเลื่อย ป่นแต่ก็ซดน้ำ ผักบุ้งอร่อยมาก ใบสะระแหน่ มันจะออกเผ็ดๆ นะ เอ้า ข้าวหล่น ฝนจะมาอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝนมาอีกแล้วค่ะ